หายโดโมสึ NatZilla เดสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ NatZilla นะครับผมกับบทสุดท้ายของกุดะกุดะฮอนโนจินะครับผมซึ่ง จากตอนที่แล้วเนี่ยก็คือว่าไอโอดะโนบุนากะเนี่ยได้รับพลังขึ้นมาตามแผนของมันเลยที่แบบให้เราไปรวบรวมพลังมาให้นะครับผมโอเค ชื่อตอน เพลิงลุกไหม้กุดะกุดะฮอนโนจิโอเคเข้ากันเลยดีกว่าศัตรูเป็น archer นะครับผมก็ไม่คงไม่ต้องเดามั้งว่าเป็นใคร เป็นไอ้นั่นแหละโอเคลุยกันเลย กุดะกุดะฮอนโนจิบทสุดท้ายไฟไหม้กุดะกุดะฮอนโนจิ <laughs> จนมาถึงจนจุดเนี้ยขอบคุณพวกเจ้ามาก กลายเป็นตัวร้ายไปเฉย ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นตามที่ฉันคิดไปเลยการเหตุการณ์ครั้งเนี้ยทุกอย่างเนี่ยเป็นแผนการของข้า จอกศักดิ์สิทธิ์ที่บูชายันเสือวานทั้งสิบสองตัวและพลังของข้าก็คืนกลับมาแล้ว ก็ด้วยพลังของจอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะทำให้เขตแดนแห่งนี้กลายเป็นของข้าแล้วจะทำการยึดครองโลกของเจ้ายังไงล่ะ ข้อหนึ่งหลอกใช่งั้นหรือข้อสองโนบุทำไมถึงทำอย่างเงี้ยนั่นเดีย ใช่แล้วใช่แล้วนามของข้าคือจอมมารฟ้าที่หก โอดะโนบุ อะไอ้นั่นรู้อยู่แล้วค่ะ เอ๊ะทำไมถึงรู้ ก็ตอนที่กินข้าวกับวันอยู่เมื่อกี้ทั้งๆที่ไม่ได้ถามเนี่ยก็แนะนำตัวเองเฉยเลยอะ เอ๊ะตัวฉันทำอะไรลงไปน่ะจะไปรู้เหรอ โผล่ท่าแท้มันแล้วกันหรือเสียงนี้มันใครกะใช่แล้วฉันเนี่ย อะ โนบุนากะซังมีสองคน นี่มันคืออะไรกันข้อหนึ่งข้อสองดูความกุดากุดาเนี่ยแบบโดนแบบเพิ่มพลังมากขึ้นอีกนะเนี่ยมันกุดากุดาเกินไปแล้ว ที่จริงแล้วเนี่ยหลังจากกินอาหารกลางวันเนี่ยก็ไปห้องน้ำแล้วอยู่ๆก็มีใครไม่รู้มาโจมตีจากด้านหลัง รู้สึกตัวอีกทีก็โดนบัตอยู่ที่ห้องน้ำแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งหนีออกมาได้ทำอะไรกันอยู่พวกเจ้า ก็แปลว่าตั้งแต่ไอ้พักกลางวันมาเนี่ยคนที่อยู่กับแกเนี่ยคือไอ้ตัวแดงตัวเปล่านี่ยังไงล่ะ แกทั้งๆที่เป็นแค่ครึ่งตัวของฉันยังแบบถึงได้ขนาดนี้เลยงั้นหรือฉันเนี่ยแทนที่ตัวจริงของตัวฉันเองจะกลายเป็นตัวจริงแทนเองยังไงล่ะ อย่างนี้นี่เองขอบคุณที่อธิบายค่ะ ก็เข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าไม่รู้แล้วฝั่งไหนคุยฝั่งไหนคืออะไร เอาเป็นว่าแยกชื่อกันบอกว่าตัวเองเป็นนบุตรดีกับนบุตรไม่ดีก่อนดีกว่าไหมคะ ข้อหนึ่งเออก็โอเคนี่ข้อสองอ่า skip ได้ไหมอ่ะกด skip ได้ไหมเธอ วะอยู่ๆก็โดนเรียกว่าวิดีนี่มาอะไรกันแต่เดิมเนี่ยก็เป็นคนเดียวกันนะเฟ้ย อันนี้ตัวด้านซ้ายเป็นตัวไม่ดีนะครับผม ข้อด้านขวาเป็นตัวดีครับชนะแล้วฉันคือนบุตรดีของใต้ล่าสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วเท่านี้ก็เหมือนตัดสินกันแล้วว่าใครแพ้ชนะยอมแพ้ซะเถอะเจ้าโนบุไม่ดี อย่าทำตัวเป็นเด็กดีเลยไปเลยนะแกเนี่ยแต่เดิมเนี่ยก็เป็นแกไม่ใช่หรือที่เป็นโนบุที่ไม่ดีอ่ะ อย่าพูดอะไรบ้าๆนะก็ความเป็นโนบุไม่ดีของแกเนี่ยก็หลุดออกไปแล้วนี่นาตอนนี้ฉันคือโนบุดีร้อยเปอร์เซ็นต์ แกปากดีกันไปแล้วเจ้าโนบุดีคิดยังไงเนี่ยแกก็แบบความอดทนก็สู้ไม่ได้ไม่ใช่หรือ บูบู เห็นความแย่ของตัวฉันเองจนแบบว่าโอ้โหทนไม่ไหวแล้วอ่ะจะขำตาย อย่าเอิมทั้งสองฝ่ายเงียบไปเถอะค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องโชว์ให้เห็นความชั่วของโนบุที่ชั่วร้ายคนนี้ให้เห็นกันแล้ว ถึงแม้โนบุดีเนี่ยจะปากดีขนาดไหนก็ตามแต่พลังส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่ที่ตัวฉันแล้ว เอาล่ะปลุกพลังกลับสู่พระเจ้าสามโลกนามของข้านั้นคือจอมมารฟ้าที่หก โอดะ โนบุนางะ โอ้ วัดฮอนโนจินะครับผมจะเป็นสถานที่ที่โอดะ โนบุนางะตาย <laughs> จงเชยชมพลังของข้าที่ตัดแม้แต่พระเจ้าทิ้งแล้ว แกเจ้าโนบุไม่ดีทุกคนเพื่อกำจัดตัวฉันที่ไม่ดีเนี่ยได้โปรดขอรวมพลังด้วยกันด้วย ข้อหนึ่งยัตตาในที่สุดก็เป็นสิ่งสุดท้ายข้อสองมีวิธีจัดการสองคนเลยไหม จัดการสองคนเลยได้ไหม โอ้อะไรเนี่ยไม่เคยมีแบบความคิดอย่างนั้นมาก่อนเลยมันต้องอย่างนั้นสิคะมันต้องอย่างนั้นไปเลยเยี่ยม เอ๊ะ อะเอาเป็นว่าไปจัดการคุณโนบุนากะซังที่เป็นตัวชั่วก่อนแล้วกันนะคะ โอเคสู้กับโนบุชั่วร้ายนะครับผม โอเคเผาฆ่ามันยังไงดี
よし。
であるか。
いざ。
わしじゃ。
はっ。
いた。放て。いた。わしに任せよ。放て。指令。いた。よでよかろう。放て。いた。いた。いた。さらばじゃ。いた。わしに任せよ。
อ่ะจะว่าไปแล้ว
指令。
มันโจมตีหมู่นี่หว่า
いた。
อ่าชโตยาบะคุโมชโตยาบะคาโมเน่ อาจจะอันตรายนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรชิวๆชิวๆชิวๆ
お任せを。
いた。いた。
これで終わりです。
いた。放て。指令。いた。
โอ้ยคิดที่ข้ออย่างแรงอ่ะ
トレゾ
我が剣にて敵をうが。我が剣にて敵をうが。
我が剣にて敵をうがつ。いざお任せを。一歩認め、二歩向け、三歩絶倒、二四三段突き。そこ。これで終わりです。
三千世界に屍をさらすがよい。
จริงไหมเนี่ยจ้าหนู
これが魔王の三段牛じゃ。
ไม่รู้สึกเลย
司令。
ทำอะไรเหรอจ๊ะ ทำอะไรเหรอจ๊ะ
わしに任せよ。皆殺しじゃ。皆殺しじゃ。
いいだろう。
わしじゃ。
はっ。
消え。
โอ้ย อีกร้อยสามห้า
まだ。
เอ้า
放て。消え。
โอ้โห คิดที่ข้ออย่างแรง
攻め時だな。
わしじゃ。あるか。
บ๊ายบาย
司令。いた。
เจ็บ
もう少し手こずると思ったのだが。
นึกว่าจะแบบว่าทำให้ลำบากกว่านี้ซะอีก ไอ้นี่ขี้เก๊กเหลือเกิน แก ไอ้โนบุดี แต่ว่าข้าเนี่ยไม่ได้แพ้ในตัวเจ้านะ แต่ข้าเนี่ยแพ้ในความดีของโนบุเฉยๆ แล้วก็เดี๋ยวข้าจะปรากฏออกมาไม่ไม่ไม่ ในเวลาที่แกลืมคำขอบคุณต่อดินแดนยิ่งใหญ่แห่งนี้นะ ก็แบบพูดอะไรแบบนั้นออกมาแล้วเนี่ย อันนี้ถือว่า mission complete แล้วหรือเปล่าคะเนี่ย ข้อหนึ่งน่าสินะ กลับดีกว่า ข้อสองยาวเหลือเกิน อ่า กลับดีกว่า ก็แบบของรางวัลเนี่ย ได้ถ้วยชาเต็มไปหมดเลยนะคะ เอาไปให้คุณดาวิชี่จันก็ดีใจมากแน่เลย อืม ก็แบบว่าที่เนี่ยดูเหมือนจะเริ่มสูญสลายกันแล้ว ก็ระวังตัวดีๆกันแล้วกันนะ เออเมื่อพลังของข้าก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว กลายเป็นชื่อโอดุน เอ้ย กลายเป็นชื่อโอดะโนบุนากะตัวจริงนะครับผม เท่านี้พวกแกเนี่ยก็แบบหมดประโยชน์แล้ว อ้าว ไอ้อย่างนั้นช่างมันเถอะค่ะ อ้าว โอเค จบแล้วใช่ไหมนึกว่าจะสู้อีกรอบหนึ่งอ่ะ ทุกคนคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ครั้งหน้าเนี่ยมาเที่ยวที่โลกของพวกฉันด้วยนะคะ ถึงแม้ตอนนี้จะแบบกำลังต่อสู้กันอยู่ก็เถิด เออมาก็เป็นแบบว่าโลกที่ไม่ควรจะไปเกี่ยวข้องกันแท้ๆ แต่ว่าติดใจพวกแกแล้วสิ เธอตัวข้าเนี่ยโดนอัญเชิญมาแล้วก็จงใช้ตัวข้าจอมมารฟ้าที่หกได้ให้ดีๆล่ะ นั่นสินะคะความน่าจะเป็นเนี่ยมันค่อนข้างต่ำมากมาไอโนบุของเฟียนะส่วนโอคิตะเนี่ยห้าดาวก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับหมุนกันเข้าไป ถ้าถึงเวลานั้นแล้วก็ NatZilla ดาบของฉันเนี่ยจะมอบให้แก่ท่านค่ะ ข้อหนึ่งอึ้มฝากด้วยนะข้อสองอ่ะโอกาสความน่าจะเป็นในการอัญเชิญเออขัวมัน เออฝากด้วยเพราะผมมีแล้วและก่อนข้าวโอคิตะซังแล้วก็คุณโนบุนากะอาหารกลางวันมันอร่อยมากเลยค่ะ <laughs> ก็เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ เออเมื่อก็แบบว่าระยะเวลาสั้นๆก็เถิดแต่ว่าทำได้ดีมากเลยงั้น NatZilla เอ๋ยลาก่อน กลับมาที่คาเดีย ครั้งนี้ลำบากแย่เลยนะคะรุ่นพี่ ข้อหนึ่งมันเหมือนความฝันเลยอะข้อสองอึ้มมันกุดากุดามากเลยอะกุดากุดามากเลยอะ เอ๊พวกเราเนี่ยก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตแปลกๆนั่นด้วย มาชูมาชู อะอะ อ๋อ คือเมื่อกี้บอกว่า ดีไปที่พวกเราเนี่ยไม่กลายเป็นสัตว์ประหลาดอย่างนั้นด้วยแล้วร้องว่ามาชูมาชูนะคะ นี่มัน อะไรกัน โอ้พวกแกสบายดีหรือเปล่า โนบุนากะซัง ไม่เจอกันนานนะคะทุกคนรอบนี้ดูเหมือนว่าหัวใจฝั่งไม่ดีของตัวฉันเนี่ยจะทำการอาละวาดค่ะ กลับไปได้แล้วค่ะ ข้อหนึ่งโอ้ยพอได้แล้วข้อสองมันแบบสุดท้ายก็ยังกุดากุดาอยู่เนี่ย คือว่าขอโทษหลายๆอย่างเลยค่ะก็มามาให้ master ทุกคนเห็นสิจ้า อ่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว โอเคครับก็ได้ตั๋วอัญเชิญมาหนึ่งใบแล้วก็ จบเรียบร้อยแล้วอะไรเนี่ยโปรไฟล์ของ ไอโอคิตะกับโนบุนากะโดนไอ อัปเดตเพิ่มนะครับผมคิดว่าเหมือนเดิมแหละ แล้วอ้าว เดี๋ยวนะ ก็ยังขึ้น ไอจำกัดเวลาอยู่นะครับเนี่ยแปลว่าต้องมีอะไรเพิ่มอีกเหรอ ฮ่อ
今終わりで最もホット。
อ๋อคือถ้าเกิดอยากจะได้โอดะโนบุนากะเนี่ยต้องเก็บ point นะครับไม่ใช่ว่าจบ event แล้วได้เลย นะ ก็จะมี ที่ตัวตรงไหนบ้างเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ สองแสนห้า สอง หนึ่งแสนหนึ่งตัว สองแสนห้าหนึ่งตัวเป็นตัวที่สอง ตัวที่สามนี่ต้องสองแสนห้าแสนได้ป่ะเนี่ยสี่แสนห้าฮะสี่แสนห้าตัวที่สาม แล้วก็ ตัวที่สี่เจ็ดแสน แล้วก็หนึ่งล้านที่ตัวที่ห้านะครับผมคนที่อยากจะเก็บโอดะ โนบุนางะให้ได้ครบทั้งห้าตัวเนี่ยต้องทำ point ให้ได้ถึงหนึ่งล้าน point นะเพราะฉะนั้นสู้ๆครับผมส่วนผมเนี่ยยังไงก็ได้แล้วก็คงแต่ ฟาร์มไปเรื่อยๆก็คงเกินอยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากหรอกโอเคก็จบไปแล้วนะครับกับ event ของกุดะกุดะฮอนโนจิเอาไว้เจอกันใน event ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ